นี่ค่ะวันนี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะวันนี้กุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนมาปลูกต้นมังกรคาบแก้วนะคะ นี่จะปลูกต้นไหนดีนะคะวันนี้จะมี2ต้นนะคะ นี่ค่ะต้นนี้นะคะกุหลาบแดงชำเอาไว้นะคะเพื่อนดูนะคะเนี่ย ชำไว้แล้วก็ติดหมดทุกกิ่งเลยทุกต้นเลยนะคะ ติดทุกกอเลยนะคะปักเอาไว้เนี่ยแล้วก็เป็นดอกแล้วนะคะเนี่ย แล้วนะคะถ้าเราใส่ไว้แค่นี้นะคะเขาก็จะไม่มีดอกเยอะนะคะจะไม่เป็นพวงใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะมาปลูกมังกรคาบแก้วให้ดูว่าปลูกยังไงให้เขาโตเร็วเป็นพุ่มแบบรวดเร็วกันนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกนะคะให้เขาแตกแบบนี้กันนะคะเนี่ย อันนี้เริ่มสวยนะคะนี่ อันนี้สวยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ากุหลาบแดงปลูกยังไงให้มังกรคาบแก้วต้นนี้ออกมาสวยนะคะ โดยที่ปลูกในกระถางให้สวย ไปดูกันค่ะ วันนี้จะต้องปลูกกับกระถางแบบนี้นะคะเพราะว่ามังกรคาบแก้วเนี่ย เขาจะมีอายุที่ยืนนานนะคะเราก็ต้องหากระถางที่ทนสักนิดนึงนะคะในการนำมาปลูกนะคะและหลักๆนะคะวันนี้ก็จะใช้หญ้าตัวนี้นะคะเนี่ย หญ้าตัวนี้ที่ เราถากเอาไว้แล้วก็มีเป็นแบบนี้นะคะเราก็นำมาใส่นะคะ นี่ค่ะกุหลาบแดงจะใช้แบบนี้นะคะ เอารองก้นกระถางเอาไว้นะคะเพราะว่าเราประหยัด ขุยมะพร้าวได้เยอะนะคะ แล้วก็ใส่ไว้แบบนี้เขาจะสวยนะคะ ดินข้างล่างก็จะไม่แน่นนะคะถ้าเราใส่ไว้แบบนี้นะคะ เราก็ใส่ไว้แบบนี้เลยหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำดินนะคะดินที่ นี่ค่ะ ดินตัวนี้นะคะ จะทำให้บอนสีหรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยออกมาสวยนะคะ แล้วก็หลักๆนะคะจะใช้ดินตัวที่ขุยปาล์มนะคะเอามารอง ก่อนนะคะ นี่ค่ะก็จะใช้อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่จะใช้ตัวนี้นะคะ เอามาผสมไว้ด้านล่างนะคะนี่ เป็นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ จะใช้ตัวนี้นะคะเป็น เอาไว้ด้านล่างนะเขาอ้วนมากเลยแล้วก็รองก้นไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ นะคะ รองก้นกระถางเอาไว้นะคะนี่ บางทีเราไม่ต้องอะไรมากมายนะคะดินที่เรามีอยู่นี่แหละค่ะ ข้างๆบ้านอ่ะ เราไม่ต้องซื้อดินเยอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะทีนี้พอเราใส่ดินลงไปครึ่งกระถางแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำ นี่ต้นนี้มาปลูกเลยนะคะ โดยที่ว่าเราใส่ไปแบบนี้นะคะเพื่อน ค่ะ เราก็ฟ้ามกระถางลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาดินตัวนี้ ใส่ลงไปข้างๆอีก ใส่ไปแบบนี้เต็มเลยนะคะ อันนี้จะเป็นดินที่ กุหลาบแดงมาจากต้นปาล์มนะคะเขาจะ สีจะค้ำๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลาเขา เป็นปุ๋ยที่ดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดินจะได้ไม่แน่นนะคะถ้าเราใส่ตัวนี้ลงไปอ่ะ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะพอเราใส่ไว้แบบนี้เลยเสร็จนะคะเราเอาดินตัวร่วนๆตัวนี้นะคะดินที่ร่วนอ่ะใส่ข้างหน้าบนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เพื่อนๆสามารถหาขุยมะพร้าวมาผสมกับ ดินร่วนๆนะคะดินร่วนๆของเราเนี่ยได้นะคะ มาผสม ดินจะไม่แน่นนะคะแล้วก็ พอเวลาเรารดน้ำนะคะเขาก็จะดูดซึมลงไปข้างล่างนะคะ จะเป็นอะไรที่ ออกมาสวยนะคะ และเมื่อเราได้แบบนี้นะคะเพื่อนเพื่อนมีไม้นะคะเอามาปักเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะให้เขาไต่ขึ้นเป็นพวงนะคะเดี๋ยวกุหลาบแดงจะทำให้ดูนะคะ และเวลานะคะ เขาก็จะเลื้อยขึ้นเป็นค้างแบบนี้นะคะเราหาไม้นะคะมาปักให้เขานะคะเราสามารถปัก อยู่ฝั่งนี้ได้นะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ cable tie นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ใช้ cable tie ตัวนี้นะคะ ให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ สองอันเลยนะคะ ก็ไม่ต้องให้แน่นมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวย่าน เขาจะโตขึ้นนะคะเราก็อย่าเพิ่งตัดนะคะปล่อยไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ เอาดินมาเพิ่มตรงนี้นิดนึง ค่ะ นี่ค่ะ ได้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะได้ มังกรคาบแก้วที่เป็นพุ่มสวยๆนะคะอันนี้เราก็กดให้แน่นนิดนึงนะคะตรงนี้ อย่าให้เขาล้มนะคะพอเรารดน้ำดินก็จะแน่นไปอัตโนมัติค่ะ เนี่ยค่ะเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เพื่อน จะได้หน้าตาแบบนี้หลังจากนั้นนะคะ เราก็ รดน้ำนะคะรดน้ำตามปกตินะคะ หลังจากนั้นนะคะก็รดน้ำตามปกตินะคะเพื่อน นะคะ แล้วเราก็วางไว้ในร่มนะคะ อันนี้เขาจะไม่ชอบ อยู่โล่งๆมากเกินไปนะคะให้อยู่แสงแดดรำไรเหมือนกันนะคะอยู่ใต้ต้นไม้อื่นๆหรือว่าใต้พุ่มไม้ ในที่ร่มๆนะคะแล้วเราก็วางไว้แบบนี้นะคะเพื่อน เอาวางไว้นะคะ เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเขาก็จะแตกออกมานะคะแตกก้านออกมาแล้วพอว่าเขาเลื้อยนะคะเราค่อยเอามาวันรอบๆนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อน นะคะแล้วนี่แหละค่ะเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยหน้าตาจะออกมาแบบนี้นะคะนี่ แล้วถ้าเป็นดอกเมื่อไหร่นะคะกุหลาบแดงจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ได้ผล เป็นพุ่มยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะขอบคุณมากๆลองทำตามดูนะคะเพราะว่ากุหลาบแดงทำจากอันเล็กๆก็สวยเห็นไหมคะอันเล็กๆที่ทำไว้เนี่ยเขาก็สวย ทำง่ายๆนะคะใช้ดินตัวนี้นะคะแล้วก็ผสมปักกิ่งเอาไว้แล้วก็รดน้ำแบบนี้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆแค่นี้เองนะคะก็ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยที่ปลูกในกระถางนี้ออกมาสวยได้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ